การตั้งค่าวิชาเรียน การตั้งค่าวิชาเรียนตรงนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยวิชาเรียนที่เป็นวิชาหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาพื้นฐานวิชาเพิ่มเติมเราก็จะมากรอกตรงนี้ลงไปทั้งหมดนะครับ โดยเราจะกรอกวิชาพื้นฐานก่อนนะครับ ว่ามีกี่วิชาเราก็กรอกลงไปให้หมด และหลังจากวิชาพื้นฐานตรงนี้ไป ไม่ว่าจะเป็นลำดับที่ 9 ที่ 10 หรือ ลำดับที่ 11 12 ก็แล้วแต่นะครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็นวิชาเพิ่มเติม เราก็จะกรอกลงไปจนครบ ซึ่งการกรอกวิชาตรงนี้นะครับโปรแกรมสามารถรองรับได้ รวมวิชาพื้นฐานกับเพิ่มเติมนะครับได้ 20 วิชานะครับตรงนี้ ต่อมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่ารายวิชาในส่วนของกิจกรรม พัฒนาผู้เรียนและกิจกรรมตามจุดเน้นของสถานศึกษานะครับ ลำดับถัดไปก็จะเป็นการตั้งค่ารายวิชาในส่วนของการประเมินระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศนะครับ ก็จะมี LAS NT ONET นะครับ ตรงนี้ เราก็จะมากรอกลงไปนะครับ ก็จะมากรอกรูปแบบการกรอก วันที่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ